คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย วันทองคาร์เพอร์ฟูมฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ
อีกหนึ่งนักเล่าที่หลายคนรอคอยเหมือนกัน คุณเคซีนะครับ มากับเรื่องสิงสู่กัดกินวิญญาณ คุณเคซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องล่าสุดนี้มาเล่าเรื่องตราบาปนักเลง
ครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้มากับเรื่องสิงสู่กัดกินวิญญาณ เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ตรง ได้ยินได้ฟังมาหรือประสบการณ์ร่วมครับ
อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณป้ากุ้งนะครับ ที่ส่งเรื่องนี้มาให้ผมได้มีโอกาสมาถ่ายทอดเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวสมัยใหม่
อุ้ย ดีเลยป้ากุ้งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเป็นเรื่องใกล้ตัวกับครอบครัวสมัยใหม่ โอ้โห อันนี้
ใช่ครับ
น่าจะได้ทั้งความน่ากลัวและได้ประโยชน์กันด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณเคซีเริ่มได้เลยครับ
ได้ครับ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่นานเลย
ครับ
นะครับ เอ่อ ปกติเนี่ย คนที่เราทำงานวัยทำงานทุกวันนี้ก็จะมีสองแบบถูกไหมครับ หนึ่งก็เลย อ่า คนที่ยังไม่ชอบความเป็นส่วนตัวมากๆ ยังชอบความพลุกพล่าน ยังสนุกกับชีวิตมากๆอยู่ก็จะอยู่ที่คอนโด
อืม
เมื่อ เมื่อเขาขยายครอบครัวหรือต้องการความสงบก็จะย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยว
ครับ
อันนี้คือ คือเขาเรียกว่าเป็นกราฟโดยทั่วๆไปของคนหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยนะ
ครับ
อ่า เรื่องนี้เป็นคนที่อยู่คอนโดนะครับ ใจกลางเมือง อธิบายให้ฟังก่อนว่าคอนโดใจกลางเมืองเนี่ยมีสองแบบสามแบบที่ที่ผมเข้าใจนะครับ แบบแรกคือใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งภายนอกภายใน และเทคโนโลยีต่างๆ เป็นคอนโดแบบใหม่เลยมือหนึ่ง
ครับ
สองคือคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองแหละ แต่สภาพด้านนอกจะเก่าหน่อย แต่ข้างในก็ตกแต่งไว้สวยงามสำหรับคนที่อยู่มานานแล้วหรือหาคอนโดมือสองอยู่
อืม
อันดับสามก็จะเป็นคอนโดที่อ่ะใครมาเช่าก็ได้ หรือจะปล่อยห้องให้ซื้อแล้วก็ปล่อยเช่ากันต่อได้
ครับ
คร่าวๆเป็นประมาณนี้
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นคอนโดประเภทที่สองครับ คือเป็นคอนโดใจกลางเมืองแหละ แต่ว่าดูข้างนอกเนี่ยจะไม่ได้ใหม่มาก ก็ถือว่าเป็นคอนโดเก่าแห่งหนึ่ง
อืม
แต่เวลาเข้าไปข้างในก็จะเป็นเหมือนกับมีห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องนั่งเล่นหนึ่งห้อง ก็คือถือว่าเป็นคอนโดห้องสูตร
ครับ
เรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของพ่อแม่ของน้องแทนแล้วก็น้องแทนนะครับ แล้วก็ป้ากุ้ง เขาเจอกันได้ยังไง ป้ากุ้งครับอยู่คอนโดนี้มา ตั้งแต่คอนโดเนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดเลย ป้ากุ้งจะซื้อห้องล่างสุดไว้ทำเป็นร้านขายของชำแล้วก็ทำเป็นร้านขายข้าว เป็นอาหารตามสั่ง ซึ่งผมเชื่อว่าทุกๆคอนโด ส่วนใหญ่ก็จะมีร้านแบบนี้อยู่ใต้คอนโดถูกไหมครับ
ครับ
อ่าทีนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องแทนเนี่ยเข้ามาอยู่หลังป้ากุ้งได้หลายปีเหมือนกันกว่าเขาจะเข้ามาอยู่ป้ากุ้งเนี่ยเคยเห็นน้องแทนคนเนี้ยเป็นเด็กผู้ชายประมาณสี่ขวบ เป็นเด็กร่าเริงสดใสผ่านที่หน้าร้านประจำเพราะว่าเขาอยู่ที่ชั้นสิบสองป้ากุ้งเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งเลยชั้นล่างเลย ครอบครัวนี้อยู่กันมีพ่อแม่มีน้องแทนแล้วก็มีคุณยายที่ช่วยเลี้ยงน้องแทนเพราะว่าในตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยออกไปทำงานคุณยายก็จะช่วยเลี้ยงน้องแทนให้
ครับ
นะครับอันนี้คือลักษณะของครอบครัวนี้ อยู่มาครับมันมีคุณพ่อคุณแม่ของน้องแทนเนี่ยเดินลงมาหาป้ากุ้งพร้อมกับน้องแทนแล้วก็ถามป้ากุ้งว่าป้ากุ้งรับเลี้ยงเด็กไหมแต่แค่ช่วงกลางวันที่ผมไปทำงานนะ
ครับ
พอดีคุณยายต้องกลับต่างจังหวัดขอแค่สองอาทิตย์เองครับ
ครับ
เลี้ยงแค่ตอนกลางวันแล้วตอนเย็นพวกผมมารับกลับขึ้นไปเลี้ยงเองกันบนห้อง
อืม
ป้ากุ้งก็มองว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายข้าวอยู่แล้วมันก็มีเวลาว่างที่จะดูแลเด็กสี่ขวบคนหนึ่งได้ไม่ใช่เด็กอ่อนถูกไหมครับ
ครับ
แกก็เลยบอกอ่ะโอเคงั้นดูแลให้ตกลงเรื่องค่าจ้างค่าจ้างอะไรกันแล้วบวกกับน้องแทนไม่ใช่เด็กซนเขาเห็นมานานละเขาเลยคิดว่าโอเคเขาเขารับมือได้อ่ะป้ากุ้งก็เลยตกลงเลี้ยงน้องแทนสองอาทิตย์ต่อจากนี้ไปเป็นสิ่งที่ป้ากุ้งได้เริ่มรู้จักกับตัวน้องแทนเองแล้วก็เริ่มรู้สึกถึงความแปลกที่มันเกิดขึ้นนะครับในวันสองวันแรกที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยป้ากุ้งก็หานมให้กินหาข้าวกินสามมื้อนะครับแล้วก็ให้น้องแทนได้นอนพักกลางวันแล้วก็น้องแทนจะเล่นอะไรระหว่างวันนั่นคือสิ่งที่ป้ากุ้งเขาดูแลอยู่แค่นี้เวลามีคนมาซื้อของโค้งกับข้าวป้ากุ้งก็ไปทำกับข้าวมาเสิร์ฟก็น้องแทนก็อยู่ในห้องได้สบายเพราะว่าห้องป้ากุ้งเป็นอย่างนี้ครับเวลาเราเข้าหันหน้าเข้าห้องป้ากุ้งไปเนี่ยเขาก็จะเป็นด้านหน้าก็จะมีตู้แช่มีเชลฟ์ขายของแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวเล็กๆตัวหนึ่งไว้ให้ลูกค้านั่งถัดไปอีกสักประมาณก้าวนึงก็จะเป็นที่นั่งเล่นของทางป้ากุ้งเองกับน้องแทนที่เล่นกันอยู่
ครับ
แล้วก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าประตูที่เป็นประตูพับอะครับที่เป็นประตูพับเป็นไม้ที่มันสามารถพับจากอีกฝั่งหนึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วเวลาปิดเต็มๆเนี่ยมันเหมือนกับกั้นห้องได้นะครับ
อืม อ๋อ ครับ คล้าย ๆ บานเฟียม
อ่า
คล้าย ๆ บานเฟียมไหม?
อ่าใช่ใช่ใช่ลักษณะแบบนั้นครับ
เออ ครับบานเฟียมบานเฟียม อะครับ
ครับเพราะว่ามันเขากั้นไว้เป็นส่วนที่พอกั้นแล้วปุ๊บก็จะเป็นเตียงนอนอยู่ซ้ายมือขวามือเป็นตู้เสื้อผ้า
อา
แล้วเดินตรงไปข้างหลังก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ทะลุออกไปอีกทีนึงก็เป็นระเบียงที่เขาไว้ทำอาหารขาย
ครับ
เพราะฉะนั้น location ของห้องของป้ากุ้งเนี่ยทำแบบนี้เลยทำให้สามารถเลี้ยงน้องแทนได้ไม่มีปัญหาเพราะน้องแทนก็นั่งเล่นของเขาอยู่ตรงนั้นอยากนอนป้ากุ้งก็พามานอนสองวันแรกไม่มีปัญหาอะไรครับแต่สิ่งที่ป้ากุ้งเริ่มเห็นคือถ้าป้ากุ้งเผลอเช่นเข้าไปทำกับข้าวแล้วป้ากุ้งมักจะโผล่หน้าออกมาดูว่ากลัวว่าหลานตัวเองที่จะเลี้ยงเนี่ยมีอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยครับน้องแทนเวลาป้ากุ้งไม่อยู่ด้วยสิ่งที่เขามักจะทำคือเขาจะหันหน้าเข้ากำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็แล้วแต่ที่เขานั่งอยู่ละมักจะพึมพำพึมพำเหมือนพูดคนเดียวเบาๆซึ่งป้ากุ้งเริ่มสังเกตเห็นมาสองวันว่าเออทำไมเด็กคนนี้เวลาเราไม่อยู่ด้วยเนี่ยเขามักจะหันหน้าเข้ากำแพงแล้วนิ่งแล้วคุยเบาๆเหมือนคุยกับใคร
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาเห็นในสองวันแรกพอมาวันที่สามครับวันที่สามของการเลี้ยงดูน้องแทนเนี่ยอยู่ๆป้ากุ้งเขาก็นึกว่าเออเนี่ยถามน้องเขาหน่อยว่าเขาอยากกินอะไรดีกว่าเว้ยแทนลูกหนูอยากกินอะไรบอกป้าเดี๋ยวป้าทำให้น้องแทนขณะที่เล่นๆอยู่เขาเงยหน้าไปมองป้ากุ้งแล้วเขาก็เหมือนกับรีบหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็เหมือนคุยกันแล้วไม่รู้ยิกยิกยิกแล้วเขาก็หันมา อยากกินกะเพราแหนม แต่เป็นกะเพราแหนมสด
เป็นกะเพรา
เอาแหนมแล้วเขาก็ชี้ไปที่หลังบ้านว่าเอาแหนมที่ห้อยตรงนั้นนะ มันยังไม่ค่อยสุก คลุกที่หลังสุดเลยอยากกินแหนมสดๆป้ากุ้งก็ตกใจ
เฮ้ยเด็ก เด็ก สี่ ขวบไม่น่านะ
แทนหนูจะ ใช่แทนหนูพูดอะไรอะลูกหนูไปจำจากไหนมาคือเราต้องบอกก่อนว่าเด็กสี่ขวบเดี๋ยวนี้บางคนก็พูดเก่งเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเพราะว่าเขาจำสื่อที่เขามองถูกไหมครับ
โอ้ อืม ครับ
พอ พอน้องแทนพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ตกใจไปดูจากที่ไหนมา หรือไปจำจากอะไรมาพูดเป็นตุเป็นตะขนาดนี้มันกินไม่ได้ลูก มันดิบเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำให้ น้องแทนยิ้มให้ครับ ตอนที่พระกุ้งหันหลังไปเนี่ยในสายตาที่ยิ้มคือเราเคยเห็นคนที่ตานิ่งๆแต่ปากยิ้มไหม
เคยเห็น โอ้โฮ น่ากลัวครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นในหนังสยองขวัญที่คนคนนั้นมักจะเป็นโรคจิตถูกไหมครับ
ครับ
คือตานิ่งแต่ว่าปากยิ้มนั่นแหละหน้าของเด็กสี่ขวบคนนั้นกำลังยิ้มแบบนี้ให้กับป้ากุ้งอยู่
โอ้ ครับ
ป้ากุ้งเห็นอย่างนี้ก็แปลกใจไปจำที่ไหนมาแกยังไม่ได้ใส่ใจแกก็เลยทำกะเพรา
อะฮะ
แบบไม่เผ็ดเลยแล้วก็เอาแหนมเนี่ยคลุกแบบสุก แล้วก็มีไข่อะไรเงี้ยให้หลานกิน ทีเนี้ยครับพอกินเข้าไปเนี่ยแทนก็คุยเล่นปกติกับป้ากุ้งก็ดูตัวแท็บเล็ตไปด้วยเพราะคุณพ่อให้แท็บเล็ตไว้นะครับก็ดูแท็บเล็ตที่เขาดูไปด้วยแล้วก็กินปกติไปอ่ะป้ากุ้งก็โอเคไม่มีอะไร แต่พอป้ากุ้งกำลังเหมือนกับว่าจะไปดูหลังครัวละเพราะว่าออเดอร์ลูกค้าไม่มีก็จะเก็บครัวแล้วมานั่งเฝ้าหน้าร้านถูกไหมครับ
ครับ
พอกำลังหันหลังไปปุ๊บเขาได้ยินเสียงน้องแทนพูดมาว่ากูไม่ชอบ
อุ๊ย
พอป้ากุ้งพอป้ากุ้งได้ยินอย่างนั้นปุ๊บก็เลยหันไปดูก็เห็นน้องแทนก็กินข้าวปกติก็ไม่ได้เขาหูฝาดหรือเปล่าก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็วันนั้นก็ทำกิจกรรมตามปกติคุณพ่อคุณแม่น้องแทนก็มารับกลับบ้านไป ทีนี้ป้ากุ้งรู้สึกว่าเออ เราจะพูดกับพ่อแม่เขาไหมว่าเด็ก เด็กอะคือมีพฤติกรรมแปลกๆถ้าไม่อยู่ด้วยเนี่ยชอบหันไปคุยคนเดียว แล้วก็พูดจาอะไรที่มันไม่ใช่เด็กสี่ขวบพูด เราควรจะบอกพ่อแม่เขาตรงๆไหม อันนี้คือเขาก็ชั่งใจนะครับเพราะว่าคือ ต้องบอกกันว่าคนจะเลี้ยงเด็กคนนึงได้เนี่ยมันต้องมีความถูกชะตาส่วนหนึ่งบางทีเงินอย่างเดียวมันก็จ้างไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางคนมองแล้วไม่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 ถูกชะตากันก็ไม่อยากเลี้ยงอ่ะเป็นภาระชะตาที่อยู่เฉยๆก็ได้ถูกไหมครับ
อืม ครับ
แต่เนี่ยคือเขาถูกชะตากันส่วนหนึ่งว่าเด็กน่ารักเด็กเลี้ยงง่ายอันนิสัยดีเขาก็เลยรับเลี้ยงเขาก็เลยรู้สึกเอ๊ะแล้วเด็กที่เขามองวันนั้นว่านิสัยดีก่อนจะมาเลี้ยงเนี่ย เขามีพฤติกรรมแบบนี้ไหมเวลาอยู่กับพ่อแม่เขาก็เลยเก็บไว้ว่ายังไม่ยังไม่ได้พูดนะครับ พอผ่านไปครับปลายสัปดาห์ที่หนึ่ง นะครับปลายสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยป้ากุ้งเขาก็ปล่อยให้น้องแทนเล่นอยู่แล้วเขาก็แอบสังเกต น้องแทนถ้าช่วงกลางวันจัดๆตั้งแต่เช้ามาเลยเนี่ย การที่เขาจะหันหน้าคุยกับกำแพง มีแต่น้อย ครั้งสองครั้ง
ครับ
แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆจะถี่ เล่นๆอยู่เหมือนกับถ้าเรานึกภาพเหมือนเด็กกำลังเล่นๆอยู่แล้วเหมือนใครมีใครเรียกเด็กอ่ะแล้วเด็กก็หันหน้าเข้ากำแพงแล้วเด็กก็หันไปคุยด้วย ลักษณะเป็นอย่างนั้นซึ่งป้ากุ้งมองว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วนะเขาก็เลยทีนี้ วันนี้ไม่ขายอาหารเลยปิดครัวลูกค้าโทรมาสั่งก็ไม่เอาเขานั่งเฝ้าเลยครับ เขานั่งดูนั่งเล่นกับหลานทั้งวันเลยว่ามันจะมันจะเป็นอะไรไหม แล้วมันก็รู้สึกว่าอ่ะงั้น เย็นเย็นนี้กินอะไรถามหลานก็ดีกว่า อ่ะ น้องแทนกินอะไรลูก อยู่ๆน้องแทนก็พูดมาว่า อยากกินอะไรที่มันแบบ เป็นเลือดเป็นลาบ
อืม อืม
หาให้กินได้ไหมครับ แล้วหน้าตาก็ยิ้ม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 แบบแบบตาตานิ่งๆแต่ปากก็ยิ้ม
อืม
โอ้โหทำไม่ได้หรอกหนูไปจำอะไรมาลูก อันนี้มันหนูอยากกินกันหนูกินไม่ได้นะลูกนะงั้นเดี๋ยวทำเป็นผัดผัก ผัดผักใส่หมูใส่เห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำให้ลูก ก็ทำมาให้กิน น้องแทนก็กินปกติไปไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่พอ คุณพ่อคุณแม่เขามารับในเย็นวันนั้นเนี่ย คือน้องแทนเหมือนกับง่วงๆละคุณพ่อเขาเลยอุ้ม ในขณะที่พ่อเขาอุ้มขึ้นไปเนี่ยพ่อเขาจะหันหน้าออกร้านแล้วถูกไหมครับน้องแทนก็จะหันหน้าเข้าที่ร้าน
ครับ
น้องแทนก็อยู่ๆก็ลืมตาขึ้นมา แล้วเหมือนกับ พูดอะไรงงงงแต่หน้าตาขึงขังใส่ป้ากุ้งมากเลยป้ากุ้งก็ตกใจคือไม่ได้ยินเสียงหรอกว่าพูดอะไรแต่มันเหมือนเด็กที่หลับแล้วอ่ะ พออยู่ๆพอออกไปจากร้านปุ๊บก็ผงกหัวขึ้นมาแล้วก็ลืมตาแล้วก็หน้าตานี่ดุเลยเหมือนโกรธแล้วพูดอะไรไม่รู้ เขารู้สึกเฮ้ย มันแปลกว่ะ ผ่านไปครับเสาร์อาทิตย์คุณพ่อคุณแม่เขาก็เลี้ยงสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สอง
ครับ
วันแรกไม่มีอะไร เรื่องเกิดความรุนแรงขึ้นในวันนี้คือวันที่สองของสัปดาห์ที่สองวันอังคาร ป้ากุ้งเขาก็หั่นหมูหั่นอะไรไว้หลังบ้านแล้วทีเนี้ยมันมีลูกค้ามาซื้อของหน้าร้านป้ากุ้งก็วิ่งออกมาขายของ ในขณะที่วิ่งออกมาขายของเนี่ยเขาเห็นว่าน้องแทนก็นั่งอยู่ตรงจุดนั่งเล่นนั่นแหละเขาขายของเสร็จทอนเงินลูกค้าเสร็จอีกทีหันมาปุ๊บ น้องแทนเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดเดิมก็คือจุดนั่งเล่นกลับกลายเป็นเขามองไปน้องแทนเนี่ยอยู่หลังครัว ให้นึกถึงภาพที่เด็กกำลังแบบเขย่งขาตัวเองอ่ะแล้วยืดแขนสุดๆเพื่อจะไปคว้าอะไรสักอย่างบนเคาน์เตอร์หลังครัวเพราะเด็กไม่ได้สูงถูกไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ยเขารู้ว่าเขาหั่นหมูไว้แล้วมันมีมีดอยู่ในจานหมูเอ่อในในเขียงตรงนั้นที่เป็นหมูเขาก็เลยวิ่งกลับไป หันไปปุ๊บพอเขาดึงมาแทนทำไมลูก ภาพที่เขาเห็นคือน้องแทนเนี่ยปากเปื้อะเลือดอยู่
อืม
แล้วเหมือนจะเคี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงนั้นมันเป็นเขียงหมูที่เขาที่เขาหั่นหมูไว้มันก็ต้องเป็นหมูตรงนั้นแหละที่จะกินได้และมือสองข้างนี่ก็เปื้อะเลือด ซึ่งน่าจะเป็นเลือดที่เขาเอามือพยายามไปไปคว้าตัวหมูตัวนั้น ไม่น่าจะได้เป็นอันที่เขาใช้มีดมามากรีดอะไรให้มันบาดมือป้ากุ้งก็เลยพาเขาไปล้างในครัวล้างน้ำในห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย โทรหาคุณพ่อคุณแม่เขาเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตั้งแต่ฉันพามาเลี้ยงเนี่ย ฉันเลี้ยงให้เนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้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 นะ จะยังไงดีแล้ววันเนี้ยมากินของสดด้วยทำไมเด็กถึงอยากกินของสดก็ก็พูดก็ฟ้องคุณพ่อคุณแม่เขาไป
ครับ
ตอนเย็นครับคุณพ่อคุณแม่มารับก็บ่น น้องแทนเนี่ยเลยว่าทำอะไรอย่างนั้นลูกนู่นนี่นั่นป้ากุ้งก็โอ้โหพอได้พูดไปแล้วได้บอกให้พ่อเขาแม่เขารู้คงจะดีแหละแต่ก็สงสารหลานเพราะหลานตัวเองก็โดนดุแล้วหน้าเบ้ร้องไห้ขึ้นห้องไป
ครับ
ในวันที่สามครับของวีที่สองเนี่ยน้องแทนมาในความสดใสตามปกติวันนี้ไม่มีการหันไปคุยกับกำแพงเลยป้ากุ้งก็นึกใจว่าเออเดี๋ยวพ่อกับแม่เขาคุยมาแล้วแล้วเด็กเขารู้ตัวแล้วแล้วอาการนี้มันไม่มีแล้วก็สบายใจแต่วันนั้นน้องแทนง่วงนอนป้ากุ้งก็พาไปนอนตามปกติซึ่งหลายๆวันที่มาอยู่ด้วยกันก็มีนอนกลางวันนะครับเพียงแค่ผมไม่ได้ลงรายละเอียดให้ฟังเนาะวันนี้ครับเป็นการนอนที่น้องแทนง่วงตั้งแต่บ่ายบ่ายบ่ายสอง
ครับ
แล้วนอนนานมากไม่ตื่นจนประมาณหกโมงกว่าเกือบทุ่มพ่อแม่เขาจะมารับแต่น้องแทนก็ยังไม่ตื่นทีนี้ป้ากุ้งก็เลยอ่ะอย่างนั้นนอนนอนกับหลานไปแล้วกันปิดร้านก่อนเดี๋ยวพ่อเขาแม่เขามาก็กดกิ่งเองปิดร้านนอนกับหลานไปในขณะที่นอนกันไปครับให้นึกภาพว่าป้ากุ้งนอนนอนชิดอ่าเด็กนอนชิดกำแพงป้ากุ้งก็นอนอ่าชิดขอบเตียงเพราะกันเด็กตกถูกไหมครับ
ครับ
ในขณะที่นอนเนี่ยป้ากุ้งก็หันหน้าตะแคงไปทางน้องแทนน้องแทนเนี่ยเขานอนหงายอยู่แล้วอยู่ๆเขาก็หันตะแคงมาทางป้ากุ้งก็เหมือนคือต่างคนต่างตะแคงมามองหน้ากันแต่หลับอยู่ป้ากุ้งเขาก็หลับไปสักพักนึงเขารู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยเอานิ้วมาเขี่ยที่แขนเขาพอนิ้วมาเขี่ยที่แขนเขาเขาลืมตาดูก็กลายเป็นน้องแทนตื่นแล้วก็ลืมตามองป้ากุ้งอยู่ป้ากุ้งก็อ๋อตื่นแล้วลูกแทนพอเพิ่งทักไปสักพักนึงด้วยตานิ่งๆและรอยยิ้มประหลาดมันเกิดขึ้นมาอีกแล้วน้องแทนก็พูดว่าถ้าป้ายังยุ่งแบบนี้และไม่หาของดิบให้เขากินเขาบอกว่ากูจะกินมึงแล้วนะ
เฮ้ย
พอน้องแทนพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บในช่วงระหว่างหกโมงทุ่มอ่ะมันเหมือนมีเงาดำๆค่อยๆโผล่หน้าขึ้นมาจากข้างหลังของน้องแทนนะครับ
โอ้โฮ
มันเหมือนมีหัวคนเนี่ยโผล่มาจากข้างหลังซึ่งเราจะเริ่มเห็นสัดส่วนของหัวตั้งแต่ที่เรามองไหล่เด็กนะครับไหมครับเด็กนอนตะแคงหันหน้าหาเราเราก็นอนตะแคงหันหน้าหาเด็กไอ้เหมือนกับหัวเนี่ยมันค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นมาหลังจากที่น้องแทนพูดเสร็จเนี่ยพอโผล่ไหล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นครึ่งหน้าเห็นปากเห็นจมูกแล้วก็ยิ้มพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ป้ากุ้งเขาพูดขึ้นมาได้ในใจเลยว่าจะอะไรไม่รู้กูต้องเอาเด็กไว้ก่อนเขารีบคว้าน้องแทนออกมาแล้วก็วิ่งออกบ้านตัวเองไปเปิดประตูขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าห้องตัวเองไม่เข้ามาในบ้านเพราะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยในขณะที่เขาอุ้มอยู่เนี่ยเขาก็เอามือพยายามช้อนข้างหลังช้อนตรงตรงท้ายทอยของน้องแทนดูว่าไอ้หัวเมื่อกี้ที่เราเห็นมันมันมีจริงไหมมันอยู่ไหม
อืม
ในขณะที่เขาทำอย่างนั้นแล้วเขาอุ้มอยู่ข้างนอกเขามองไปปุ๊บพี่ผมบอกบานเฟียมเมื่อกี้เห็นไหมครับบานเฟียมที่มันใช้เปิดเพื่อกั้นพื้นที่เนี่ย ไอ้ตรงที่บานเฟี้ยมมันไปกองกันอยู่ซ้ายสุดเนี่ย มันมีหน้าผู้ชายคนนึงค่อยๆโผล่มองกลับมาจากหลังบานเฟี้ยมแล้วก็มองออกมาข้างหน้าบ้าน
ครับ
ก็คือข้างหน้าห้องที่ป้ากุ้งอยู่แล้วก็ยิ้มเหมือนที่ยิ้มตอนที่อยู่หลังน้องแทนที่เป๊ะ ป้ากุ้งก็กลัวเลยทีนี้คือมันคืออะไรวะ ไม่เคยมีมาก่อนเราอยู่คอนโดนี่มาเป็นสิบกว่าปียี่สิบกว่าปี แล้วทำไมอยู่ๆถึงมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเราตั้งแต่ที่เราเลี้ยงเด็กคนนี้แล้วเมื่อกี้เจอเนี่ยคือมันน่ากลัวมากสำหรับของป้ากุ้งครับ เขาก็เลยอุ้มน้องไว้อย่างนั้นจนพ่อแม่น้องมารับ นะครับแล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจบอกเลยว่าเมื่อกี้เจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยู่นะ แล้วก็บอกพ่อกับแม่น้องพ่อกับแม่ก็ขอโทษนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณยายมาแล้ว เดี๋ยวคุณยายคงจะมาคุยกับป้ากุ้งนะก็ก็ไม่เป็นไรครับคุณยายมาทันละก็ไม่ต้องเลี้ยงถึงสองสัปดาห์ก็ได้ครับแต่เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้ตามสองสัปดาห์ที่คุยกันป้ากุ้งไม่เอาไม่เอา ป้ากุ้งก็ยังไม่กล้านอนที่ห้องตัวเองต้องไปนอนห้องเพื่อน และมานอนห้องตัวเองไม่ได้เพราะว่าเห็นว่ามีผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องตัวเอง ปิดร้านแล้วไปห้องเพื่อนเลยครับ ตอนเช้าครับป้ากุ้งก็มาแต่ว่ายังไม่กล้าเปิดไปเพราะกลัว คุณยายกับคุณพ่อคุณแม่ก็ลงมาตามปกติคุณยายก็เล่าให้ฟังครับถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ น้องแทนเนี่ยน่าจะเริ่มโดนผีผู้ชายคนนี้ เริ่มสิงสู่มาตั้งแต่แบบเบาะที่มาอยู่คอนโดตรงเนี้ย
โอ้
จนเขาอายุสี่ขวบ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
เพราะใช่เพราะว่าอาการแบบนี้ครับมันเป็นมามาตั้งแต่เด็กแต่เริ่มมาเป็นหนักขึ้นในช่วงหลังจนคุณยายเองรู้สึกว่า ตัวเองก็โดนผีผู้ชายคนนี้หลอกบนห้องเหมือนกัน ที่เขาอยู่กันสี่คนบนห้องนั้นแหละเขาก็เลยไปสืบมาจนได้ว่าสรุปไอ้ห้องเนี้ย
อืม
มันโดนปิดข่าวไว้แม้แต่ป้ากุ้งเองก็ไม่รู้ว่ามีคนที่เหมือนกับ เป็นคนที่สติไม่ดีอะครับที่เคยเช่าอยู่เนี่ยเขาฆ่าตัวตายในห้องนี้ มาเจอก็คือสภาพมันอืดหมดแล้ว ซึ่งทางคอนโดปิดเงียบจนชนิดที่ว่า ป้ากุ้งเองเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้เขายังไม่รู้เลยว่าชั้นสิบสองห้องเนี้ยมีคนตาย แล้วครอบครัวเนี่ยพอมาอยู่ไปเนี่ยแล้วเลี้ยงลูกเล็กตั้งแต่จนโตมาสี่ขวบเนี่ยลูกมีอาการอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กก็อ้อแอแอเล่นกับคนอื่นมาตลอด แต่จนมันหนักแต่จนมันหนักขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับวิญญาณดวงเนี้ย
โอ้โฮ
พยายามอยากจะกินพยายามอยากจะเหมือนกับได้พลังเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่คุณยายเขาหายไปสองอาทิตย์เนี่ยเพราะว่า เขาเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับ ท่านพระอาจารย์ที่คุณยายเขา รู้จักและนับถือ
ครับ
เช้ามาสิ่งที่มันแปลกไปก็คือมีสร้อยคอพระหนึ่งสร้อยที่ห้อยอยู่ที่คอของน้องแทน นะครับแล้วก็คุณยายก็เอายันเนี่ยให้กับป้ากุ้งแล้วบอกว่าให้ป้ากุ้งเนี่ยเปิดประตูเลย แล้วเดี๋ยวฉันจัดการให้พอเปิดประตูเสร็จปุ๊บคุณยายเขาก็ท่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็บอกว่าเอายันเนี้ยติดไว้ที่หน้าร้านตรงนี้เลย ตอนเนี้ยฉันเอาวิญญาณดวงเนี้ยมาขังไว้ในร่างหลานฉันละ แล้ว เขาจะไม่มายุ่งตรงนี้อีกอะไรต่างๆก็จะเข้าบ้านของเธอไม่ได้อีกนะขอบคุณที่ดูแลมาในในสองสัปดาห์นี้ คุณยายเขาหาวิธีแก้ไขหลังจากที่เขาเจอปัญหาตรงนี้ก็คือจะต้องเอาเด็กคนเนี้ยวิญญาณที่อยู่ในตัวเด็กตรงเนี้ยซึ่งมันผูกพันกันมาเป็นสี่ปีครับ
ครับ
ต้องไปให้พระอาจารย์เอาออกเพราะมันเหมือนกับวิญญาณตรงเนี้ยต้องการจะต้องการจะเติบโตไปพร้อมเด็กคนเนี้ย
โอ้โฮ
หิวเริ่มหิวเยอะขึ้นอยากกินมากขึ้นเลยต้องมาผ่าร่างเด็ก
โอ้โฮ
มันอ่าแล้วที่คุณยายเขา
ก็เลยต้องยก ยก ยกน้องแทนไปหาพระเลย
ครับ ใช่ครับผมที่คุณยายหายไปสองอาทิตย์เนี่ยคือพยายามหาทางออกแล้วจะแก้กันยังไงแล้วที่คุณยายเขารู้ตัวก่อนเพราะว่าน้องแทนก็เริ่มพูดคำแบบนี้กับคุณยายเหมือนกันตอนที่อยู่ข้างบนอยากกินของสดแล้วก็มีอาการยิ้มแปลกๆแบบนี้เหมือนกันเลยแล้วก็คือที่คุณยายเขาตัดสินใจต้องแก้ทุกอย่างเพราะว่าเจอผีผู้ชายคนนี้เหมือนกันนี่ก็คือสี่ปีที่อยู่มาโดนแทรกซึมเข้ามาในจิตตั้งแต่ช่วงเด็กๆจนโตมาสี่ขวบแล้วเหมือนกับจะพยายามเติบโตพร้อมกับเด็กคนนี้พลังของเด็กคนนี้อาจจะไม่พอให้เขาดูดซึมไปแล้วอย่างนี้ครับตอนเด็กก็เริ่มโตขึ้นเขาอาจจะต้องการมากขึ้นก็เลยพยายามสื่อผ่านเด็กคนนี้ว่าอยากกินนู่นอยากกินนี่อยากได้นู่นอยากได้นี่
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ป้ากุ้งเจอมาครับผม
โอ้โฮ แล้วยังไงต่อ คุณ เค ซี อย่าทิ้งผมไว้กลางทางแบบนี้ ก็
คือโดยรายละเอียดเนี่ยโดยรายละเอียดเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของน้องแทนหลังจากสองอาทิตย์ที่มาแล้วก็กลับไปคุณยายเนี่ยอีกเดือนนึงเขาย้ายออกไปอยู่บ้านเดี่ยวเลยนะครับห้องเบอร์สิบสองก็ไม่มีใครอยู่แล้วน้องแทนก็ห้อยพระองค์นั้นตลอดเวลาเราคิดว่าไม่น่ามีปีศาจตรงนั้นหรือผีตรงนั้นอีกแล้วเพราะว่าเอาไปหาพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
ป แล้ว อ๋อ น่าจะเคลียร์ไปแล้ว
น่าจะเคลียร์แล้วครับแต่ความน่ากลัวคือเราไม่รู้เลยนะสี่ปีมันคือความที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวของสังคมยุคใหม่อ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับเดี๋ยวนี้มีคนฝากฝากคนที่อยู่คอนโดเดียวกันเนี่ยที่เป็นแม่ค้าหรือที่เป็นคนที่ไว้ใจได้เลี้ยงลูกตัวเองเนี่ยหลายครอบครัวมากเลยนะครับแล้วไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นอะไรแต่คนที่เขาเลี้ยงให้อ่ะเจอว่ามีอาการแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ผมเลยว่าเออเรื่องนี้มันเป็นมุมมองที่ที่สื่อได้อีกมุมมองหนึ่งก็เลยเอามาแชร์กันฟังดีกว่าวันนี้
แล้วก็ฝากเขาเลี้ยง แล้วก็บางทีไม่ใช่แค่สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะ คนเลี้ยง เลี้ยงเองจะทำอะไรกับลูกเราหรือเปล่า
ใช่
แล้วผม พอฟัง
ใช่ใช่ครับ
พอ พอฟังแบบนี้ว่าแบบ <tsk> คือวิญญาณตัวนี้มาสิงสู่ นู่นนี่นั่นกับน้องแทนมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว แล้วสงสารน้องแทนมาก ๆ เหมือนกันนะครับว่า คือไม่รู้ว่าเขาจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า กับการที่วิญญาณตัวเนี้ยอยู่กับเขามา มาตั้งแต่เด็กจนถึง สี่ ขวบเลย
นั่นน่ะสิใช่ครับอันนี้ก็
คือไม่รู้ว่าจะได้รับผลกระทบไหมในเรื่องของพัฒนาการ หรือจิตใจเขา อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆครับ
อืม
ก็ห่วงตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าจากที่เราฟังมาหลายๆเรื่องเนี่ยระยะเวลาสั้นๆขนาดเป็นผู้ใหญ่เองเนี่ยยังบางคนยังเสียศูนย์ไปเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เนี่ยอยู่ห้องนี้กันมาแล้วก็เหมือนกับผีตัวเนี้ยเติบโตมาพร้อมลูกเราอะที่เราเลี้ยงมาแล้วก็แทรกมาอยู่ในลูกเราตลอดแบบเนี้ยสี่ปีอะ
ใช่ ใช่
เป็นเรื่องอะไรที่ตกใจมากเลยในเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นประเด็นที่ดีมากเลยที่ต้องเอามาสื่อเพิ่ม
ผมฟังผมโมโหนะ มึงเจอกูแน่ ไอ้วิญญาณเนี่ย <chuckles> คือคน หัวอกคนมีลูกอะครับ ใช่ไหม เออถ้าแบงค์
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าแบงค์ได้ฟังผิดหรือเปล่านะครับคุณ เค ซี คือไอ้วิญญาณตัวนี้ก็ เขาก็เหมือนว่าเป็นคนสติไม่ค่อยดี แล้วเขาก็เสียชีวิตถูกต้องไหม?
เหมือนกับเขาฆ่าเขาฆ่าเขาน่าจะฆ่าตัวเองตายในห้องเลยครับ
อ้อ
แล้วเหมือนเขาเหมือนกับ เท่าที่ฟังคือคนนี้เขาไม่สุงสิงกับใครอ่ะเป็นคนเงียบ
อ๋อ จิตป จิตไม่ปกติ
ๆเลยคิดว่าน่าจะเป็นจิตไม่ปกติเพราะว่าตอนที่พบศพเนี่ยคือมันเหมือนกับไม่มีการต่อสู้ไม่มีอะไร ที่คุณยายเขาไปสืบมานะครับเพราะว่าคือบางอย่างที่ต้องไปสืบอะเพราะว่าถ้าหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอบางทีมันไม่รู้จะแก้ยังไง
เออ
พอเราไม่รู้ว่าวิญญาณตรงนั้นนะเขาต้องการอะไร
อืม <tsk> โชคดีมีคุณยายนะ
ครับ
คือบางทีแล้วเนี่ยพอเป็นคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะครับ อาจจะไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้า
ครับ
ถ้าเราได้พบเจอกับ กับเรื่องราวที่มันเป็นในเรื่องราวความเชื่อนะครับ คุณยายนี่สติดีมากเลยนะ ผมว่าคุณยายนี่ สุดยอดนะ
คือต้อง
มีเหตุมีผลมีสตินะอืมคนเนี้ย
ต้องบอกว่าคุณยาย ใช่คุณคุณยายเขาเป็นคนเข้าวัดตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ก่อนที่ก่อนก่อนก่อนสี่ปีเนี่ยที่เขาจะมาอยู่ตรงเนี้ยช่วยเลี้ยงหลานเนี่ย
ครับ
เวลาที่เขามีเขาเรียกว่าเอ่อ ไหว้ครูหรือไหว้ที่ไหนที่ดังๆที่ที่คนไปร่วมกันทำบุญบ่อยๆคุณยายก็จะเป็นสายแบบนี้เลย
อืม
ไปไปแบบนั้นทุกที่ด้วยจิตศรัทธาอะไรเงี้ยพอเขาต้องมาเลี้ยงหลานโชคดีที่เขาเป็นคนแบบนี้แล้วเขามาเลี้ยงหลานของเขาเองเนี่ย
ครับ อืม
ตั้งสี่ปีนะกว่าเขาจะเจอเนี่ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันตั้งสามปีถูกไหมครับ
อืม
มาปีที่สี่เนี่ยถึงถึงผีเริ่มแผลงฤทธิ์เขาถึงจะจับได้ไม่งั้นเขาก็จับไม่ได้เหมือนกัน
เออ จริง เพราะว่าไอ้นั่นมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ ไอ้ผีนี่นะ นะ
ใช่ใช่ครับ
ค่อย ๆแฝง ค่อย ๆ อยู่ ค่อย ๆ นั่นนี่ คุยกับเด็กไปเรื่อย แล้วเด็กเขาจิตบริสุทธิ์อะครับ เขาไม่รู้เรื่องอะครับ บางทีเล่นเองคนเดียวนู่น
ครับ
เล่นเองคนเดียว คุยคนเดียวอะไรบ้าง บางทีพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ ก็ไม่ได้แบบทันสังเกตอะนะครับ จนมาเป็นสี่ขวบที่มีคำพูดที่มันแปลก
ใช่ครับเพราะว่า
ๆ แบบเนี้ย แล้วก็สายตาแปลก
ใช่ครับ
ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อือฮึ เออ เรื่องนี้ฟังมันก็ทำให้แบบ เนาะ เด็กเขามันจิตบริสุทธิ์นะครับ วิญญาณอะไรพวกนี้ สัมภเวสีอะไรพวกนี้มันก็ไม่เคย ผมไม่เคยฟังเหมือนกันคุณ เค ซี ว่าวิญญาณสัมภเวสีอะไรพวกเนี้ย สิงสู่กับเด็กที่แบบอายุน้อยขนาดเนี้ย แล้วมันไม่ใช่แค่ตอน สี่ ขวบด้วยไง ก็น่าจะมาตั้งแต่เข้ามาอยู่คอนโดอะกี่ขวบอะ
ครับ
ตั้งแต่เกิดอะครับ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
น่าสงสารนะครับ มันน่าสงสาร ฟังแล้วก็โมโหเหมือนกันนะ เออ คนเป็นพ่อเป็น แม่ ฟังแล้วผมก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะ คุณ เค ซี
คือต้องบอกว่าที่เวลาที่คนเฒ่าคนแก่ที่เขาพูดว่าเวลามีเด็กอ่อนอ่ะ
เออ อืม
อย่าอย่าเพิ่งพาลูกไปเที่ยวไหนอ่ะ
อืม
ที่บางทีลูกยังร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นกุศโลบายที่อาจจะป้องกันเรื่องพวกนี้ที่ตามองไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ
ครับ ผมว่ามี มีโอกาสครับ โอกาส
ครับ
นะครับ พวกลมพัดลมเพอะไรพวกนี้ด้วยนะ จิตเขายังบริสุทธิ์อยู่
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
อุ๊ย สนุกมากครับคุณ เค ซี เรื่องนี้ มีอะไรฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ สวัสดีปีใหม่ให้กับชาวฮุกไฟของเรา สักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลยครับ ปีนี้ได้เลยครับ
ครับ
ปีนี้ก็ชาวฮุกไฟทุกคนครับ รวยเท่านั้นนะครับแล้วทุกอย่างจะตามมาเอง
โอ้โห
ขอหนึ่งคำรวย
ขอพิธีกรด้วยได้ไหม
รวย รวยครับผม
ขอขอพิธีกรด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณครับสาธุ สาธุ
ครับยินดีมากๆครับ
คุณเคซีก็ ร่ำรวยทั้งเงินทองแล้วก็รวยสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ดูรักษาสุขภาพด้วยขอให้เป็นปีที่ดีมากๆของคุณเคซีอีกหนึ่งปีแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการในค่ำคืนนี้ครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ส่วนใครถ้าอยากลงโฆษณากับคืนเผาผี โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน